อุ้ยมาแล้วครับตัวแรกอุ้ยน้องตะขอหลังคาให้พี่หน่อย ตะขอหลังคา ตะขอหลังคามาแล้วครับตัวแรกป๊อปครับ
ครับผม
ป๊อปครับหลังจากกัดตัว10 กว่าทีครับ
โอ้ยติดท้องบอกว่าตื้อจัง
โอ้ยตรงนั้นสบาย
มันตก
ตัวที่สองครับมาแล้วเอาใส่ อุ้ยอุ้ยใหญ่จริงตัวนี้ หลุดเหรอเฮ้ยอยู่ เดี๋ยวเบรกหวานๆนะพี่ต้องเดินเรือออก เอามา อุ้ย กลับทุกไม้ โยโซริ25 กรัม ร้านเตรียมไว้เลยครับเดี๋ยวก็เกลี้ยง โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับตัวที่เท่าไหร่วะ
ตัวที่สี่
อ่ะหมุนมาหมุนมา นี่ เอาไปด้วยระวังขาหน้าเดินทางไหนก็ได้ไปทางไหนก็ได้ กินคู่ครับกินคู่ครับ แล้วตักน้อง ตะขอก่อนตะขอเกี่ยวไง จับหางปลาตะขอนะระวังขาหน้าระวังมันสะบัด ระวังหน้าแข้ง อ่ะตะขอนะ ช่างมัน ไม่ลงมาแล้วเดี๋ยวตัวนู้นก่อน ยิ่งมาแล้วครับ นี่ ตัวที่ห้าครับ เปิดหน้ารอกน้องเปิดหน้ารอก อ่ะจับหางปลาจับหางปลา เราเพ่งกระบาลมันก่อนไหม อ่ะ พลิก จับได้ไหม จับได้ไหม อุ้ยอุ้ยหน้าก็โดนครับหน้าก็โดนครับ หน้าก็โดนครับ อุ้ยลูกอัดอยู่อัดอยู่ ต่อหลังก่อนต่อหลังก่อนหน้าก็โดนครับเฮ้ยหลุดเฉย
โอ้หลุดโอ้โห
โอ้ย หลุดหลุด ตีไปตีไปตีไป ฝนก็มาครับ กัดดุกัดดุกัดทุกไม้ หลุดทุกไม้ ตีไปตีไปจะถึงแล้วน้องเอาเสื้อฝนมาใส่ก่อน ตอนนี้เรากำลังจะเปียก มีใสครับมีใสครับมีใสหมดแหละ